การประชุมมหาเถรสมาคมที่อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมค่ะโดยวันนี้เป็นการประชุมในวาระปกติรวมไปถึงการรับรองรายงานผลการประชุมเมื่อครั้งที่ผ่านมาประเด็นที่น่าสนใจของวันนี้ก็คือเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจของพระเถระรวมไปถึงการจัดตั้งวัดไทยในต่างประเทศอีก2วัดค่ะ ในการประชุมมหาเถรสมาคมที่อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในการประชุมมีกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นลงนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์รองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้แถลงข่าวการประชุม แจ้งว่าการประชุมมหาเถรสมาคมเป็นการประชุมวาระปกติและรับรองรายงานผลการประชุมในครั้งที่ผ่านๆมามีประเด็นสำคัญในการแจ้งมหาเถรสมาคมเรื่องของพระสังฆาธิการมรณภาพการแต่งตั้งพระสังฆาธิการภารกิจของคณะสงฆ์และพระเถระอาทิรายงานการประชุมพระสังฆาธิการหนเหนือเป็นการประชุม2ครั้งระหว่างเจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดรายงานการประชุมองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ รวมถึงการสร้างวัดไทยอีก2แห่งยังต่างประเทศที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสาธารณรัฐเช็ก
ขอเรียนแจ้งเลื่อนมหาเถรสมาคมครั้งที่ 17 นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ 10 สิงหาก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่ 19 สิงหาครับ เนื่องจากว่ามหาเถรสมาคมส่วนใหญ่ก็จะมีศาสนกิจ ที่เกี่ยวกับ กิจกรรมทางพุทธศาสนา แต่ว่าในช่วงที่เลื่อนไปเนี่ยถ้ามีเรื่อง สำคัญเร่งด่วนอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นนะครับ ทางเลขาธิการมหาเถรสมาคมก็จะได้นมัสการเพื่อประชุมหารือกันเป็นเรื่องๆไปนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็เป็นวาระปกติที่ มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบริหารกิจการคณะสงฆ์อย่างเช่นเรื่อง รับทราบการมรณภาพของ พระมหาเถระนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ได้รายงานเข้ามาด้วย แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะผู้ปกครองด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาเนี่ยมี เจ้าหน้าภาค13นะครับได้รายงานเข้ามาว่าได้ แต่งตั้งพระครูโพธาพิราม วัดโพธาราม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าหน้าอำเภอ นาวังหิน แล้วก็แต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่งตั้งพระครูโสพล ศาสนวิเทศ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด นอกจากนี้ก็มีการรายงานจากต่างประเทศนะครับ โดยพระธรรมทูตสายต่างประเทศสังกัดวัดราชโอรสาราม นะครับรายงานเข้ามาว่า มีการสร้างวัดไทยในต่างประเทศขึ้น2วัด ที่ สหพันธรัฐมาเยอรมัน1วัดนะครับก็คือที่วัดธรรมวิหาร เมืองอโนเฟอร์นะครับ เยอรมัน แล้วก็วัด ธรรมกิติวงศ์ ที่กรุงปรากรัฐสาธารณรัฐเช็กนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดไทยในทวีปยุโรปตะวันออกแห่งแรก ที่ตั้งขึ้นนะครับวันนี้ก็มีรายงานเข้ามา2วัด นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการอนุมัติ จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำปางฝ่ายธรรมยุต2แห่ง แห่งที่5นะครับวัดสามัคคีบุญญาราม ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง แล้วก็สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำปางฝ่ายธรรมยุตแห่งที่6ที่วัดป่าปงสนุก ตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรนะครับ แล้วก็เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ได้รายงาน เกี่ยวกับเรื่องของการประชุม พระสังฆาธิการและก็การตรวจการคณะสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือซึ่งปีนี้จัดขึ้น2ครั้ง ครั้งที่1นี่นะครับ ก็นิมนต์เจ้าหน้าจังหวัดรองเจ้าหน้าจังหวัดและเลขานุการ วันอังคารที่12มกราคมที่ผ่านมานะครับที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่2เจ้าระหว่างเจ้าหน้าใหญ่นะประชุมกันนะครับเจ้าหน้าใหญ่เจ้าหน้าภาครองเจ้าหน้าภาคเลขานุการนะครับ ประชุมไปแล้วเมื่อ14กรกฎาคมที่ตึกเมตตาพุทธิวัดปากน้ำ นะครับนี่รายงานของเจ้าหน้าใหญ่ ครับ นอกจากนี้ ประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะครับรายงานเรื่องเกี่ยวกับการประชุม พระธรรมทูตในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ นะครับในวันที่2กรกฎาคมที่วัดสันติวงศาราม สหราชอาณาจักรนะครับมีรายงาน แล้วก็เจ้าคณะพระสังฆาธิการ2รูปมรณภาพ พระโสพลธีรคุณวัดเทพธิดารามนะครับได้มรณภาพแล้วก็เจ้าหน้าภาคหนึ่งได้รายงานเข้ามา อีกรูปหนึ่ง พระราชสุธรรมาภรณ์ อายุ 82 ครับตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าวาดวัดป่าโมกวรวิหารได้มรณภาพนะครับ ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนี่ก็รายงานเข้ามานะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องสารสมบัติเรื่องอะไรต่ออะไรซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่วันนี้ได้มีการพูดคุยตามที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้เสนอหนังสือบางฉบับเข้าไป ยังมหาเถรสมาคม นะครับ มหาเถรสมาคมได้พิจารณาถึงเนื้อหาคำศัพท์บางคำศัพท์ที่เราใช้ในทางศาสนาอยู่ โดยเฉพาะหนังสือทางราชการที่เราออกโดย หน่วยงานและก็ที่เป็นมติมหาเถรสมาคมนะครับ ก็จะ เปลี่ยนแปลงในเนื้อหาบางเรื่องให้สอดคล้องกับบริบทของการขับเคลื่อนงาน ด้านที่จะนำหลักธรรมเข้าสู่ประชาชน นั่นก็คือว่าเราจะ มอบหมายให้หน่วยงานที่ รับมติมหาเถรสมาคมนะครับไปดำเนินการก็คือ จะใช้คำว่าศีลธรรมแทนคำว่าคุณธรรมจริยธรรม นะครับเหมือนกับที่ ธรรมเนียมของพวกเราที่ใช้กันอยู่ก็คือ คฤหัสถ์คู่กับบรรพชิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับใช้คำว่าบรรพชิต เราไม่ใช้ คำว่าฆราวาสนะครับ ใช้คำว่าคฤหัสถ์แทนฆราวาสอะไรเงี้ยซึ่งใช้กันมาโดยตลอดเพราะงั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ให้สอดคล้องกับในอดีตที่เราเคยมีก็คือหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม นะครับหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้คำว่าศีลธรรมแทนคุณธรรมจริยธรรม
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกรณีรถหรูว่าได้มีการหารือหรือมีความเห็นในกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ระบุการครอบครองรถเบนซ์โบราณของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งนี้หรือไม่ นายประดับกล่าวเพียงสั้นๆว่าไม่ได้มีการหารือแต่อย่างใด แต่ทาง DSI ได้ส่งหนังสือมาถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อขอเข้าพบตัวแทนมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นพระสงฆ์ในการสอบถามเกี่ยวกับพระธรรมวินัยซึ่งเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งหากต้องมีการสอบสวนหรือดำเนินคดีกับพระสงฆ์ในคดีทางโลกจะได้ดำเนินการอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม
กรณีตกลงใหญ่เนี่ยมีการคุยเรื่อง
ไม่มีคุยเลยครับก็มีเรื่องเดียวที่มีหนังสือเข้ามาแต่ไม่ได้หารือในที่ประชุมก็คือว่า ทางดีและใดต้องการที่จะพบผู้แทนมส.ที่เป็นพระสงฆ์นะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง รายละเอียดลึกซึ้งในเรื่องพระธรรมวินัย นะครับว่าทางหน่วยงานต้องการจะรู้เพราะว่า พระธรรมวินัยเนี่ยมันมีความลึกซึ้ง นะครับมีความลึกซึ้งที่ต้องรู้ด้วยนะครับ ในการดำเนินงานนั้นอย่างเช่นเรื่องของ ปาราชิกเรื่องขององค์ประกอบที่จะทำให้พระต้องอาบัติปาราชิกมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติถ้าเกิดว่าบุคคลหรือหน่วยงานหรือองค์กรใดที่ไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งนี่ก็จะเข้าใจบริบทไม่ชัดเจน นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางดีไอก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดนะครับก็จะหาโอกาสมาพบกับ ผู้แทนของมหาเถรสมาคมแต่ว่าในวันนี้ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ในที่ประชุมเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ